ภาวะการณ์และสถานการณ์การปล่อยก๊าซเรือนกระจก สืบเนื่องจากสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น อันมีสาเหตุหนึ่งมาจากการเพิ่มขึ้นของปริมาณก๊าซเรือนกระจก ซึ่งส่งผลกระทบในหลาย ๆ ด้าน ทำให้นานาประเทศต่างตระหนักถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จึงได้ร่วมกันจัดตั้งกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศขึ้นในปี 1992 เพื่อยับยั้งและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยประเทศไทยเป็นหนึ่งในสมาชิกรัฐภาคีที่ร่วมแสดงเจตจำนงในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก มีสัดส่วนในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ที่ประมาณ 1% ของทั่วโลก ซึ่งน้อยมากเมื่อเทียบกับประเทศอุตสาหกรรม อย่างไรก็ตาม ถือเป็นความรับผิดชอบของประเทศไทยที่ต้องร่วมมือกับประชาคมโลกในการแก้ไขปัญหาโลกร้อนร่วมกัน 1. การควบคุมความเข้มข้นในชั้นบรรยากาศ และค่าเฉลี่ยอุณหภูมิผิวโลก บรรยากาศของโลกคืออากาศที่ห่อหุ้มโลกอยู่โดยรอบ และมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้แต่ละช่วงเวลาและแต่ละพื้นที่บนโลก มีการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศที่แตกต่างกันไป โดยขึ้นอยู่กับปัจจัยที่หลากหลาย เช่นพลังงานจากดวงอาทิตย์ วงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ การหมุนของโลก การเปลี่ยนแปลงของก๊าซในชั้นบรรยากาศ การเปลี่ยนแปลงของพื้นผิวโลกเป็นต้น การปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมของมนุษย์ตั้งแต่ยุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรม ได้เป็นตัวผลักดันให้ความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซมีเทน และไนตรัสออกไซด์ในบรรยากาศเพิ่มขึ้น ในช่วงค.ศ. 1750 และปีค.ศ. 2011 การสะสมของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศอยู่ที่ 2,040 บวกลบ 310 พันล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ เทียบเท่าร้อยละ 40 ของการปล่อยยังคงอยู่ในบรรยากาศ ที่เหลือที่ถูกกำจัดออกจากบรรยากาศ และเก็บกักบนพื้นดิน ตลอดจนในมหาสมุทร มหาสมุทรได้ดูดซับประมาณร้อยละ 30 ของการปล่อย ซึ่งทุกปัจจัยในข้างต้นล้วนแล้วแต่มีผลกระทบต่อบรรยากาศของโลกโดยตรง และมีผลกระทบซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ยังส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในภาพรวมอีกด้วย การศึกษาสภาพภูมิอากาศของโลกในอดีตที่ผ่านมา มีหลายวิธี หนึ่งในวิธีนั้นก็คือ การศึกษาจากฟองก๊าซและฝุ่นละอองที่ถูกสะสมไว้ในแผ่นน้ำแข็งขั้วโลก โดยหลักการคือ เมื่อหิมะตกลงมาทับถมกันบนพื้นผิว จะทำให้เกิดช่องว่างของอากาศระหว่างเกล็ดหิมะ เมื่อทับถมกันมากขึ้น หิมะจะตกผลึกกลายเป็นน้ำแข็ง และก็เก็บฟองก๊าซไว้ เสมือนแผ่นน้ำแข็งแต่ละชั้น เก็บตัวอย่างบรรยากาศของแต่ละยุคสมัย นักวิทยาศาสตร์จึงขุดเจาะแผ่นน้ำแข็งขึ้นมาตรวจวัด โดยเทียบอายุของฟองก๊าซและฝุ่นละอองที่ถูกสะสมอยู่ในแท่งน้ำแข็ง กับเหตุการณ์ในธรณีที่เกิดขึ้นในแต่ละยุคสมัยที่ผ่านมา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงปริมาณของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีผลทำให้อุณหภูมิของโลกแปรผันตามไปด้วย ทั้งนี้เพราะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซเรือนกระจก สามารถดูดซับรังสีอินฟราเรดที่แผ่ออกมาจากดวงอาทิตย์ไว้ได้ จึงทำให้ในบางช่วงเวลาของโลกมีอุณหภูมิสูงขึ้น จนเกิดภาวะโลกร้อน และทำให้บางช่วงเวลาของโลกมีอุณหภูมิต่ำลงมาก จนกลายเป็นยุคน้ำแข็งสลับกัน 2. สถานการณ์การปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระดับโลก การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้นทำให้ทุกประเทศต่างร่วมมือกันในการควบคุมปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สถานการณ์ตั้งแต่ปี 1880 ถึง 2014 อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 0.85 องศาเซลเซียส ซึ่งแปรผันตามปริมาณความเข้มข้นของก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศที่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 401 ppm อย่างไรก็ตาม ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของโลกในปัจจุบันยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และคาดว่าในอนาคตจะยังคงเพิ่มขึ้นอีก ตั้งแต่ปี 1990 ถึง 2014 มีปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากทั่วทุกภูมิภาคของโลกรวมกัน 48,892.37 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า เฉลี่ย 6.75 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อคน โดยที่ 60% ของปริมาณที่ปล่อยจากทั่วโลกมาจาก 7 กลุ่มประเทศ ได้แก่ ประเทศจีน 23.73% สหรัฐอเมริกา 12.93% สหภาพยุโรปรวม 28 ประเทศ 7.41% อินเดีย 6.55% รัสเซีย 4.15% บราซิล 2.78% และญี่ปุ่น 2.7% ซึ่งประเทศไทยมีสัดส่วนในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ที่ประมาณ 0.07% ของทั่วโลก หากพิจารณาการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นรายภาคส่วนจะเห็นได้ว่าภาคพลังงานเป็นแหล่งที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดถึง 72% โดยสาขาที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของภาคพลังงานคือ สาขาการผลิตไฟฟ้า สาขาการขนส่ง และสาขาอุตสาหกรรมและการก่อสร้าง 3. สถานการณ์การปล่อยก๊าซเรือนกระจกในประเทศไทย ในปีพ.ศ. 2556 ประเทศไทยปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งสิ้นรวม 318.66 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสามารถจำแนกออกตามภาคส่วนต่างๆ ประกอบด้วย ภาคพลังงาน ภาคกระบวนการ การอุตสาหกรรม ภาคการเกษตร ภาคของเสีย และภาคการใช้ที่ดิน การเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินและป่าไม้ ทิศทางของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทย โดยตั้งแต่ปี พ.ศ. 2543 ถึง 2556 ประเทศไทยมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้นจาก 226.09 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ในปี พ.ศ. 2543 เป็น 48.66 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ในปีพ.ศ. 2556 และมีปริมาณการดูดกลับก๊าซเรือนกระจกจากภาคการใช้ประโยชน์ที่ดิน การเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินและป่าไม้ เพิ่มขึ้นจาก 11.99 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า เป็น 86.1 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าตามลำดับ เมื่อรวมค่าการปล่อยและการดูดกลับก๊าซเรือนกระจกแล้ว ค่าการปล่อยสุทธิยังคงเพิ่มขึ้นจาก 214.09 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ในปีพ.ศ. 2543 เป็น 232.56 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ในปีพ.ศ. 2556 โดยเป็นการเพิ่มขึ้นที่ 0.64% ต่อปี จากกราฟจะเห็นได้ว่าภาคพลังงานเป็นแหล่งที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุด ซึ่งมีปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปีพ.ศ. 2543 อยู่ที่ 71.21% และเพิ่มขึ้นเป็น 74.35% ในปีพ.ศ. 2556 ซึ่งตรงกันข้ามกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคเกษตร ภาคกระบวนการอุตสาหกรรม และภาคของเสีย ที่มีปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ลดลง การปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทยจะเห็นได้ว่าภาคพลังงานเป็นภาคส่วนที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุด อันดับ 2 ภาคเกษตร รองลงมา คือภาคกระบวนการอุตสาหกรรม และการใช้ผลิตภัณฑ์ หรือ IPPU และภาคส่วนที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยที่สุด คือภาคของเสีย การปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคต่างๆ ได้แก่ ภาคพลังงาน ภาคกระบวนการอุตสาหกรรม ภาคเกษตร ภาคของเสีย ภาคการใช้ที่ดิน การเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินและป่าไม้ ภาคพลังงาน การปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคพลังงานปีพ.ศ. 2556 มีปริมาณรวมทั้งสิ้น 236.93 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งส่วนใหญ่มาจากสาขาการผลิตไฟฟ้าและความร้อน โดยมีปริมาณ 98.53 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า คิดเป็น 41.59% รองลงมาคือ สาขาการขนส่ง และสาขาอุตสาหกรรมการผลิตและก่อสร้าง มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งสิ้น 61.17 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า หรือ 25.82% และ 46.53 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า หรือ 19.64% ตามลำดับ ส่วนสาขาน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ สาขาเชื้อเพลิงแข็ง และสาขาอื่นๆ มีการปล่อยรวมอยู่ที่ 30.68 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า หรือ 12.96% ภาคกระบวนการอุตสาหกรรม การปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคกระบวนการอุตสาหกรรม ปีพ.ศ.
2556 มีปริมาณรวมทั้งสิ้น 18.97 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งส่วนใหญ่มาจากสาขากลุ่มผลิตภัณฑ์แร่ โดยมีปริมาณ 18.59 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า คิดเป็น 97.97% ส่วนสาขากลุ่มอุตสาหกรรมเคมี และสาขากลุ่มอุตสาหกรรมการผลิตโลหะ มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยที่สุด รวมกันอยู่ที่ 0.37 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า หรือ 2.03% ภาคการเกษตร การปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคการเกษตร ปีพ.ศ. 2556 มีปริมาณรวมทั้งสิ้น 50.91 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งส่วนใหญ่มาจากสาขาการปลูกข้าว โดยมีปริมาณ 27.86 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า คิดเป็น 54.72% รองลงมาคือ สาขากลุ่มดินที่ใช้ในการเกษตร และสาขาการหมักในระบบย่อยอาหารของสัตว์ และการจัดการมูลสัตว์ มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งสิ้น 11.68 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า หรือ 22.95% และ 9.54 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า หรือ 18.75% ตามลำดับ ส่วนสาขาการเผาวัสดุการเกษตรในที่โล่ง มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยที่สุดอยู่ที่ 1.82 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า หรือ 3.59% ภาคของเสีย การปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคของเสีย ปีพ.ศ. 2556 มีปริมาณรวมทั้งสิ้น 11.82 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งส่วนใหญ่มาจากสาขาการบำบัดน้ำเสีย โดยมีปริมาณ 6.37 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า คิดเป็น 53.90% รองลงมาคือ สาขาการกำจัดขยะมูลฝอยบนดิน มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งสิ้น 5.34 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า หรือ 45.19% ส่วนสาขาการกำจัดขยะมูลฝอยโดยการเผา มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยที่สุดอยู่ที่ 0.1 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า หรือ 0.91% ภาคการใช้ที่ดิน การเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดิน และป่าไม้ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคการใช้ที่ดิน การเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินและป่าไม้ ปีพ.ศ. 2556 มีปริมาณรวมทั้งสิ้น 13.73 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งมาจากสาขาการบำบัดการปรับเปลี่ยนป่าและทุ่งหญ้า และมีการดูดกลับก๊าซเรือนกระจกในปริมาณรวมทั้งสิ้น 99.83 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งส่วนใหญ่มาจากสาขาการเปลี่ยนแปลงของป่าไม้ และปริมาณชีวมวลที่กักเก็บในเนื้อไม้อยู่ที่ 83.38 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า และสาขาการฟื้นฟูพื้นที่ทิ้งร้างอยู่ที่ 16.45 เมตริกตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า จากสาเหตุข้างต้น การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยนิยามการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหมายถึง การดำเนินการเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือการดูดซับก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นสิ่งที่กระตุ้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เช่นการลดการเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการเผาไหม้ถ่านหิน หรือก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้า การลดการเกิดก๊าซมีเทน ในระบบบำบัดน้ำเสียอุตสาหกรรมเป็นต้น เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงต่อผลกระทบที่จะเกิดขึ้น จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอนาคต และยังช่วยเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้เพื่อปรับตัว และสามารถรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในฐานะที่ประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนา แต่มีโอกาสได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จึงต้องเร่งทำการวิจัยและพัฒนาเพื่อเตรียมมาตรการในการรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่จะส่งผลกระทบในด้านต่างๆ โดยประเทศไทยนับตั้งแต่การเสนอรายงานแห่งชาติฉบับที่ 2 ต่อสำนักเลขาธิการอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เมื่อปีพ.ศ. 2554 เป็นต้นมา นโยบายและมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการลดก๊าซเรือนกระจกหลายอย่าง ได้ถูกนำมาปฏิบัติในระดับชาติ เป็นการตอบสนองต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และแสดงให้เห็นถึงความตระหนักและความใส่ใจต่อการร่วมกันแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ร่วมกับประชาคมโลก เพื่อขับเคลื่อนประเทศให้เข้าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนร่วมกัน